หอยหน้าขี่กระต่ายจ้า
อ๋อ
คนลาวเขาพาเอิญ
หอยหน้าขี่กระต่ายเอามาจากประเทศลาว
ไปเนาะ
ปลาหมึกพี่น้อง ปลาหมึกหน่อย ปลาเผาตัวใหญ่ๆ140เบิดทุกตัวเลยบ่140 ขามหน่อยเอาขามหน่อยก็10
ตัวจะบาทกว่าปลา
บาทพี่น้อง เต็มตาคือเก่าพี่น้องได้ปลาได้เมี่ยงปลาไปกินมือนี้พี่น้อง มาตลาดแรงพี่น้อง ตลาดแรง
ถามเขาหน่อย
ได้ยังกิน
ได้บักทั่วกับสมผัก
บ่มีผู้กินน้ำ
เดี๋ยวใส่เข่งไว้มันมาตากมันนี่ไว้ หัวใหญ่แล้วมันงานหน่วยใหญ่
บ้านเบิดบ่อตัวดิน
โอ้ยแต่ถอนหัวในเครื่องนี่ว่ะ
เอาจากโลกันนะ
แม่ค่ะจักโลกันน่ะ อาจารย์ว่าจักโลแน่ งามค่ะไม่เป็นใหญ่
แน่น แกดีดีเนาะ
จ้าเต็มดีแน่นดีแกดีค่ะ ซื้อโลนึงมื้อน่ะน้ำโอ้ย
อันนี้หอยหยังหอยปากกว้าง
หอยหน้าขี่กระต่ายจ้า
อ๋อ
คนลาวเขาพาเอิญ
หอยหน้าขี่กระต่ายเอามาจากประเทศลาว
ไปเนาะมีตุ้ยเดียวให้
อืม
หาแนวไม่ขาย
จักสิซื้อหยังเล่งๆ จักบาทผักบุ้ง
บาท เดี๋ยวอันอย่างก็ปิ้งไก่บ่มันจังได
จ้าว่าสิซื้อ
ยากนั่นก็
เพิ่นเป็นหยัง
เลี้ยงตั๊กแตนหลาย
เหรอย่างน้ำตะกะแตนเนาะแม่ค้าก็ได้
เขาจะเอามาขายมาหลายค่ะ
พ่อค้าแม่ขายไปไส
<laughs> หนูไปแลกเงินจ้า
ครึ่งโล85ปลาหมึกพี่น้อง ปลาหมึกหน่อย แม่นถามบ่คือได้ยินว่ายายหลี คือบ่หันหน้ามา
ดีกินอาหารทะเล
จ้า บ่มีผู้ใดไปเก็บเห็ดบ่ <laughs> นายหลงป่า คันบ่ไปหาอยู่หากินก็ได้ซื้อจังซี่แหละพี่น้องเอ้ย คันเฮาไปหาอยู่หากินเก็บเห็ด ก็บ่ได้ซื้อ แต่ว่าคันบ่ได้ไปหาเก็บเห็ดก็มาตลาดจังซี่แหละ ยัง หาแต่แนวกินพี่น้องเอ้ยมื้อหนึ่งก็ สามคาบเนาะ กว่าสิ พอโลไปลูก พอหรือยัง คันไปเก็บเห็ดก็บ่ได้
แม่อีกแม่
ซื้อ สันเด้ คันบ่ไปหาอยู่หากินก็จำเป็นก็ต้องซื้อ แล้วพี่น้องเอ้ย เนาะคนเนาะ อันนี้เป็นปลาหมึก สดๆราคาครึ่งโล85โลหนึ่งก็สิ170เกินบ่ลูก กุ้งก็ ซื้ออยู่บ่กุ้งก็ได้ซื้อทุกมื้อเด้พี่น้องกุ้ง บ่กินกุ้งก็กินปลาหมึก กินกุ้งกินปลาหมึกอยู่จั่งซี้ล่ะพี่น้องเอ้ย คันมาตลาดก็มีประมาณนี้เนาะ แต่ว่าก็บ่มักเด้ฮะนี่บ้านผู้เฒ่าเนาะ มักกินของป่าไปจั่งซั้นเด้พี่น้อง คันของตลาดจั่งซี้ก็บ่ค่อยมักปานใด แต่ว่าก็ซื้อไปไว้พี่น้อง ไปไว้มื้อนี้ตลาดก็บ่ใหญ่ปานใดเด้พี่น้องมันฝนตกเนาะฝนเศร้าตกแล้วล่ะ ตลาดก็บ่ใหญ่ปานใดแต่ว่าก็ มีของขายอยู่ ของขายหลายอยู่ มาเด้อซื้อกุ้งเด้อ เอากุ้งนี่เอาเครื่องโลเด้อลูก
จ้า
170กับ110เป็น280
280จ้ะแม่
จ้ะ
อุ้ยเงินร้อยหนึ่ง
เมี่ยงปลาเผาปลาสดสะอาดน้ำจิ้มรสเด็ด โอ้ย เจ้าไม่ได้นี่เนาะ เขาจะเห็น โตเท่าใดเนาะนี่เนาะ
140แม่
ตัวละ140เนาะ อันนี้เจ้าไม่ น้ำจิ้มรสเด็ดพะนะ เจ๊ไหมเมี่ยงปลาเผา ตัวใหญ่ๆพี่น้อง ปลาเผาตัวใหญ่ๆ140เบิดทุกตัวเลยบ่140
ตัวจะบาทกว่าปลา140บาท350
ตัวใดนอ
ตัวไหนดี ตัวเลยครับ
เอาตัวนี้ซะลูก แต่ว่าพื้นเถาพ่อเถามักแบบใหม่ๆสิเนี่ยเล่งๆไม่เสียตัวใหม่สิเด้ เขาเป็นคนมัก เอาตัวนี้ซะลูกเรามักใหม่ๆจ้ะ น้ำจิ้มรสเด็ดอีหลีบ่
ซีซันเลยแหละครับ
บ่ คักเลยมันบ่
คักเติบอยู่ละ
ขันเจ้าของว่าบาเนาะ
เด็ดแบบซีซาดนะบ่จืดชืด
อ๋อ รสแซ่บว่าสันเถาะ
แม่นครับ
รสแซ่บน้ำจิ้มรสแซ่บ
แซ่บแบบแต่ว่าก็เอาถั่วตัด
เอาอย่างก่อน
ถั่วตัด ใส่ให้มันมันหวาน
มีอยู่บ่ในหัน
ใส่เข้าไปใน
เอาแม่ ผักขา อันนี้กบบ้านนี่เนาะ
จ้ะ
กบเลี้ยง
เขาใส่เบ็ด
กบบ้าน บักขามน้อย บักขามน้อยก็ 10 บาทพี่น้อง แม่น อยู่เมืองลาวก็เพิ่นก็ว่ากบบ้านคือกัน ได้ปลาแล้วนี่ ไผสิกินให้บัดนี้ <laughs> จ้ะ ได้เมี่ยงปลา ก็เลยบ่
สรุปจะได้หยัง
เต็มตาคือเก่าพี่น้อง เมือแล้ว กลับแล้ว
หน้านิ่งๆ เป็นแบบเป็นไงล่ะ เป็นตลกนะ
จื้น จื้นทางเข้าตลาด ตลาดพี่น้อง ตลาดแลงเด้อพี่น้อง เบิ่ง เต็มกะตาคือเก่า ได้ปลา ได้เมี่ยงปลาไปกินมื้อนี้พี่น้อง ไป กลับแล้วค่ะ กลับแล้วพี่น้อง